จากกรณีเกิดโศกนาฏกรรมกับเด็กครูผู้ปกครอง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบล อุทัยสวรรค์ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู ถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของประเทศไทย โรงเรียนรัฐบำรุง และโรงเรียนวัดเมืองค่า ขอไว้อาลัยด้วยการยืนสงบนิ่ง เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลและความดีทั้งปวง ให้ไปให้ให้ไปสู่ผู้สูญเสียจากจังหวัดหนองบัวลำพูดังกล่าว ขอให้คณะครูและนักเรียนทุกท่านได้ยืนสงบนิ่งหนึ่งนาที เริ่มปฏิบัติครับขอบคุณครับ